สวัสดีจ้า วันนี้วันพฤหัสวันที่สี่เนาะจ้ะพฤษภาเอ่อมิถุนาเนาะพฤมิถุนาจ้ะสตรอเบอรี่กำลังมากินเนาะวันละนิดเดี๋ยวจะมันจะเน่าเนาะ วันนี้มากินข้าวอ่า ต้มไม่ใช่ต้มมานึ่งบักบรอกโคลีแล้วก็ไข่ต้มแล้วก็น้ำพริก น้ำพริกเผากุ้งเนาะจ้ะแล้วก็ผักก็สวนที่เก็บที่ปลูกในกระถางเนาะจ้ะ เห็นไหมจ้ะผักกาดเนาะต้นอ่อนๆมันทีก็เลยถอนออกมาล้าง ล้างน้ำอ่าเกลือล้างน้ำสันสมเนาะล้างใส่หลายน้ำจ้ะเห็นไหม สวยสวยจ้ะผักปลอดสารปลูกกินเองจ้ะ มาเด้อกินข้าวด้วยกันจ้ะข้าวน้ำพริกเผาจ้า นี่จ้าข้าวกระมังใหญ่นึงจ้า ก่อนอื่นก็ขอน้ำชาก่อนจ้า แซ่บ มาเด้อกินข้าวแลงด้วยกันจ้ะ ไข่ต้มไข่ต้ม น้ำพริกเผาไข่ต้มผัก ต้มผักหนึ่งจ้ะผักหนึ่งบ่แม่นผักต้มหรอก หนึ่งเอาจ้ะนี่หนึ่งมันจะดีกว่ามันแห้งมันไม่ต้องมารอเสียเวลาสะเด็ดน้ำจ้ะ ชุดทำงานเลยจ้ะ กินเสร็จแล้วสักพักหนึ่ง ก็จะอาบน้ำอากาศมันเย็นจ้ะวันนี้ช่วงเย็นๆหน่อย สิบสี่องศา ผักปลูกเองกินก่อน อืม กำลังทอดสเต็ก อืมขออภัย หิวข้าวแห้ง ถ้าทำผิดพลาดประการใดก็กราบขออภัยด้วยจ้ะ ขออภัยหลายๆ เผ็ดดีแท้ๆ ใช่พริกจินดาจ้ะ พริกจินดาแห้ง ที่เอามาจากบ้านเราอะ เผ็ดจริงๆเอามาคั่วทำน้ำพริกเผากุ้ง แซ่บ ผักสดทำให้ล้างน้ำหลายๆรอบเนี่ยไม่กินนะเพราะว่าเห็นเป็นคนขี้เหร่เงี้ย ผักนี่ต้องล้างสี่ห้าหกน้ำเลยจ้ะ ล้างจนที่ว่าไม่มีผงอะไรมาเลยจ้ะ อืม <laughs> บรอกโคลีสวยสวย กับสตรอเบอรี่จ้ะ เข้ากันเข้ากันเนาะ สวยๆเนาะจ้ะ เขียวแดง <laughs> อืม ผักหนึ่งอร่อยจ้ะ น้ำพริกกะปิเอ้ยน้ำพริกเผาอะใส่น้ำมันเยอะเกิน ทีหลังคราวหน้าทำไม่ต้องใส่เยอะน้ำเอาน้ำมัน มาเด้อใครอยากมากินข้าวจ้ะมากินด้วยกันเด้อ หนึ่งผักไข่ต้มน้ำพริกเผาแซ่บแซ่บจ้า มาต่อจ้ะไปพลิกเอ่อสเต็ก ไปกลับด้านสเต็กจ้ะ มือกับล้างแล้วด้วยจ้ะ อร่อยมากเลย ลำต้นเขาหั่นเปียกออกก็มานึ่ง หวานหวาน ซื้อมาจากที่ทำงานน่ะสองยูโรสี่สิบเก้า ช่อนึง มันแพงก็จริงแต่ว่ามันสดมันใหม่มันอ่อนมาก กรอบหวาน จากกินสดเนี่ยลองกินดู กรอบจ้ะหวานแต่ว่าไม่กินไม่สนิทกินดิบจ้ะไม่ถนัดเลย ถ้าผักยังไงโอเคกินได้ บางทีผักแบบนี้ก็ลวกจิ้มจ้ะลวกกินเอา จะล้างนานสังสมออกเปรี้ยวๆหน่อยนะ แซ่บๆมาเด้อ ชอบคลิปนี้มากินข้าวด้วยกันชอบกินข้าวกินต้มผักด้วยกันก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยเด้อจ้ะ โอเค เหนื่อยมากจ้ะแต่ก็แวะมาทักทายด้วยจ้ะ ถ่ายไปทุกคลิป ถ่ายเก็บผักบ้างพาไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่กินบ้างทำกับข้าวบ้างเนาะจ้ะ ทั้งหิวข้าวทั้งง่วงนอนจ้ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะ ไงก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาทักทายแวะให้กำลังใจเนาะจ้ะ ถ้าไม่ได้เข้าไปบ้านใครก็คือ คือทำงานมากแล้วก็เหนื่อยจ้ะเพื่อนๆ ก็ขออภัยด้วยจ้ะแต่ก็พยายามจะเข้าไปแล้วจ้ะวันหนึ่งจักสองสามบ้านเนาะจ้ะไปเขาทักทายเนาะจ้ะโอเค กินข้าวเสร็จอะไรแล้วเดี๋ยวก็อาจจะไปดูเพื่อนๆคนใดคนหนึ่งเนาะจ้ะไงก็ ถึงเขามาไม่เข้ามาก็ขอไปดูให้จ้ะสำหรับคนที่มาติดตามเราเนาะ แล้วเราก็ไป ดูไปเป็นกำลังใจให้เช่นกันเนาะจ้ะโอเค เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย นอนหลับฝันดีจ้า บ๊ายบายค่ะ <laughs>